คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับ
แล้วผมกล่าวสวัสดีทุกคนได้นำมาอยู่กับต๋อย หมดตูดวันนี้กับบาคาร่าสายฟ้าจากค่าย Evolution Gaming นะผมมาถึงก็เล่นไม่ทันอีกเช่นเคยแล้วกัน เข้าห้องไม่เคยทันนะผมแต่ลูปมายังสวยอยู่นะผมมาดูที่จุดนี้นะ แดงออกไปแล้ว ไม่เป็นไร เข้ามาจังหวะนี้ต้องน้ำเงินแล้วผมมากับทุนน้อยนะ วันนี้เราไม่เล่นทุนหนักอะไรนักหนานะครับผมเล่นไป125 250 บาทไปแล้วกัน250 บาทในทางฝั่ง player นะ เพจมานะช่วงนี้เสียบ่อยจัดๆเลย เนี่ยจากหมื่นกว่าเหลือ 5,000 6,000 เนี่ย หวยแป้นจะปวดหวยแป้นจะปวดมาเอ็ด กาวโอ้ บอดนะผม อ่ะเรียบร้อย อ่ะเรียบร้อยเป็นไงน้ำเงินแน่เป็นไง แตกไปซ่านะครับผม มา125น้ำเงินต่อนะผมแต่ลดลงมา ตอนแรกมัน250เหลือ125 บาทนะผมไม่มั่นใจเท่าไหร่นะแต่ก็เอาวะ ต้องเข้าแล้ววะ หูยเราตามเขานะเนี่ย ฝั่งแดงเขาลง24ว่ะ แต่ฝั่งน้ำเงินเขาลง2 200เฉย 200,000 200K นะครับผม 200K 200,000 เฮ้ยคูณ5ว่ะ4มาละอย่าให้มันเฮ้ยคูณ15โอ้เรียบร้อยใจเย็นเพื่อน โอ้โหคูณ15เนี่ยนะ แตกทีระเบิดเลยแต่ไม่ใช่ฝั่งเรานะ อย่าไปให้มันเข้านะ มาคลิกเบิร์นมา250ในทางของฝั่งเพไปแล้วกัน เพน่าจะเข้าดีแหละ21มาไหม จัดมาหน่อยดิ อาจจะมานะ1ทีนะ1ที2 4หู2ใบว่ะ2ใบว่ะ2โอ้โหอย่าใจเย็นคูณ2ด้วยนะ คูณ2ด้วยนะโอ้โหคูณ2ด้วยนะ เป็นไงแล้วผมไหลไปแล้วนะ ตอนนี้แดงแล้วกัน25เห็นออกบ่อยไงตามไปแล้วกันนะ เฮ้ยผมว่าหน้าตามันช็อตนี้น่าจะได้อยู่นะไม่ค่อยมีอะไรมาก ให้ดูนะ เพราะมันเทคนิคพวกเทคนิคมันปกติอยู่แล้วนะผมเทคนิคนี้ เอามาไหมเทคนิคนี้ จะเข้าหรือเปล่า เห็นมาดุ้มๆมองๆเห็นมาดุ้มๆมองๆนะครับผม เห็นมาดุ้มๆมองๆโอ้โห6 7มาผม3แต้มเรียบร้อยผม9เป็นไงเทคนิคนี้ใช้ได้ยันแก่บอกเลย จะเก่าเจ้งหรือจะเก่าจิ้งเนี่ยผม25ไปน้ำเงินไปนะผมแม่งไม่ไหลต่อแน่นอนนะผม อาจจะไม่ไหลต่อนะ ไม่ถึงขั้นนั้นไป แต่ก็ได้อยู่ละ3 2 1นะครับผม อาจจะมีหรือเปล่านะอาจจะมีหรือเปล่ามีคูณมาหรือเปล่านะ ถ้ามีคูณมาก็ดีนะ อาจจะกินเรียบๆนะครับผมกินเรียบๆ KK 8 842นะ842มัง4โสโอ้โห2แต้มชนะเพื่อน บ้าไปแล้วผม ตามแดงปะวะผมว่าให้ตามแดงแล้วผม25ไปแล้วกันตามแดงไปแล้วกัน น่าจะมีโอกาสได้ลุ้นมากกว่านะครับผม มา2 1มา เรียบร้อย ไป ไปหรือเปล่า ฟ้าผ่ามาผม โอ้โห4ใบว่ะ4ใบว่ะ5ผม9เฮ้ย ฝรั่งติดเข้าสวยโอ้โห1แต้มครับผม1แต้มโอ้ย4แต้มว่ะเรียบร้อย 4,237 นะมาไม้นี้เกือบแทบหมื่นนะ เกือบแทบหมื่นมาอีกรอบ ตามแดงดีกว่าผมว่าตามแดง ในตามแดงยาวๆนะ25ไป25ไปอีกหนึ่งรอบนะครับผม ลุยไปเลยแล้วกันตอนนี้ชิวๆไป ใครจะมา ลงมาจงมาจ้าอะไรมาจงมาจ้าอะไรนี่มาเล่นบาคาร่าสายฟ้านี่มาลิงก์อยู่ใต้คอมเมนต์นะครับผม มา767โอ้โหคูณ3มาอีกแล้วผมเฮ้ย มีคูณมันดูเดือดขนาดนี้ครับผม78เรียบร้อยผมโอ้โหแตกอีกรอบว่ะแตกในแตก แต่แตกนอกจะดีกว่าเอาไม่ใช่ อ่ะแดงไปอีกรอบซ้ำไปอีกรอบ250นะโอ้โห เดือดว่ะแป๊บเดียวปั้นขึ้นหมื่นนะครับผมทุนน้อยก็เล่นได้นะ เล่นไม้ร้อยก็มีสิทธิ์ขึ้นหมื่นได้นะครับผมต่อยทำให้ดูนะเอ้ย EP นี้คอนเทนต์นี้ไม่มีอะไรมากว่ะ มาไหลโชว์นะเนาะนอนๆแตกหมื่นไปครับผมกำไรเพียบ กำไรเพียบ3มา10แมม9มาโอ้โหเรียบร้อยเข้าไปอีกแล้ว แดงไหลช็อตนี้ครับผม847 บาทโหกินยาวๆอย่างนี้กินยาวๆต้องมีช็อตทบละผมทบไปเลย500อ่ะวัดใจไปเลยแดงจะไปต่อหรือจะล่วงแค่นี้นะครับผม วัดไปเลย500นะ เอ้ย ดวงจะไม่ได้เงินเนอร์เสียดาย มีคนไทยช่วงเช้ามาบ่นนะครับผม ช่วงบ่ายในเกาหลียับ เกาหลียับ เกาหลียับโอ้โหเกาหลียับ8แล้วผมเรียบร้อย9แต้มโอ้โห กินยาวๆกินยาวๆ โอ้ร้ายกาจบ้าว ร้ายกาจพี่บ้าวเข้ามาหน่อย250 250เนี่ยดีกว่า โอเคเผื่อมันจะไม่ไปต่อไงเพื่อนเมื่อกี้ลองวัดไง500แต่ก็ไม่ไปต่อไง ลงมาก่อนแล้วกัน เข้าหรือเปล่าจังหวะนี้ เข้าทุกช็อตบอก เอ้ย โอ้ย3ใบไม่มีหน้ามีคูณนะผมมีคูณ4คูณ5นะที่โผล่ขึ้นมา9มาฝรั่งเข้าหรือเปล่าอ๋อเรียบร้อยผม เรียบร้อยแดงไม่ได้ไปต่อนะดีเราลงไปแค่250บาทนะ ถือว่ายังไงก็คุ้มนะผมเสียไม้นี้มายังไงก็คุ้มนะ เรียบร้อยเอาเรามาเราต่ออีกสักครู่หนึ่งนะผมรอเขาสับไพ่ เอาผมกลับมาต่อกันนะมาคนสับไพ่มาใหม่แล้วน้องคนใหม่ก็เริ่มจะเข้ามากันแล้วนะมาเล่เข้ามาเล่เข้ามามา250ป่ะโดนใจไปครับผมน้ำมึนแล้วกัน เจ๊ขอสับดีๆนะคนใหม่กับโต๊ะใหม่นะครับผมช็อตนี้ ว่ายังไงโอ้โห โอ้โห3ใบว่ะเปิดมา ล็อตแรกก็3ใบล็อตแรกก็3ใบ7ครับผมฝรั่งเข้าเรียบร้อย อย่านะ9กับ2มาได้1แต้มไปพ่อคุณ โอ้โห7แต้มมา อกอีแป้นจะปวดเป็นไง เป็นไงไหลมา25ไปเพื่อน25 player ไป เชี่ยเมื่อกี้สะดุดหน่อยนะผมไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ <laughs> ยังอยู่ที่ดุลเดิมนะครับผม 9,974 บาท เอาเข้ามาเท่าไหร่เอง 6,000 ตอนนี้มี 9,000 แล้วโอเค ยังถือว่ากำไรงามอยู่ เดี๋ยวเราต้องทบคืนละทบเพิ่ม เลยเสียบ่อยไม่ได้นะครับผมเปิดมา5ใบช็อตนี้ว่าไง5ใบช็อตนี้ว่ายังไง10มาแล้วผม14 14 10โอ้โห14 10เป็นคู่10นะครับผม เอ็ดมาว่ะโอ้โหแดงไหลต่อนะ เฮ้ยต้องตามแดงแล้วอย่างงี้ผม ทบไปเลยชิปเขียว1ชิปไป ชิปเขียว1ชิป2 6 625 บาทนะครับผมชิปเขียว1ชิปไป ซิ่งไปดิเพื่อน ซิ่งไปดิ เจ้าหนูซิ่งไปดิ มาผมจะได้กี่ใบเอ่ยนะครับผม จะได้กี่ใบเอ่ย มาหรือเปล่า เอาหู2ใบว่ะ เฮ้ย2ใบว่ะ ได้หรือเปล่านะ เฮ้ยแม่มาว่ะ5ฝั่งนู้น5นะฝั่งเรายัง4เลยนะ ใจเย็นนะ โอ้ ฟ้าไม่เป็นใจ ฟ้าไม่เป็นใจครับผม ชัก8มาอย่างนี้พี่ก็ชิ่งดิเพื่อน พี่ก็ชิ่งดิเพื่อนมา625ไปอีกรอบนึงครับผมทบมาอีกรอบ แบงเกอร์ของเรานี่เอง จะมีอะไรนักหนา มาอีกรอบแล้วผมรอบนี้ต้องติดแล้วนะ รอบนี้ต้องติดแล้วนะ มา ก้าวข้ามไปเพื่อนซาโตชิคูณ5ขอ2ใบขอคูณ5 2ใบ โอ้โหไม่ให้ครับผมไม่ให้เกมนี้เราก็รู้ดีนะเขาไม่ให้คุณหรอกโอ้โหเรียบร้อยป๊อกเก้าไปแดงไหลยาวอ่ะเฮ้ย อะไรนี่มาแจกแดงเหรอเพื่อนรอบแล้วก็แดงไหลยาวรอบนี้ก็แดงไหลอีกมา 1,250 เลยทบไปอีกรอบ ได้มาต้องทบว่ะ ได้มาต้องทบนะ <laughs> ช็อตได้มาต้องทบอย่างนี้ เป็นยังไงจะลุ่งหรือจะล่วงนะครับผม เอ้ยแดงไหลยาวนะครับผม เทตอนนี้เสี่ยงเฮ้ย มีอยู่2ขั้วนะผมไม่รู้จะตัดไหลเอ้ยไม่รู้จะตัดจะไหล ไหลต่อดีวะมันต้องไหลต่อดีวะ เอ้ย5แต้มอย่างนี้ อ่ะเรียบร้อย6แต้มจั่วให้ฝรั่งไป โอ้ยิ่งกว่าฝรั่งครับผม1แต้มไปครับผมเรียบร้อยคูณ3ด้วยนะ 4,937 บาทโอ้โห เป็นไงเป็นไงเทคนิคนี้นะผมจดจำและนำไปใช้นะครับผมนี่ ไหลแดงอีกรอบนะผมทบไป 2,500 บาทนะผมไม้สุดท้ายของวันนี้นะฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจต่อยด้วยนะ 2,500 บาททบไปจากตอนนี้จะได้เท่าไหร่นะ ลงตอนนี้รวยชาติหน้าแล้วกันมา จะสูตรนั้นหรือเปล่าหรือจะลงตอนนี้รวยตอนนี้ ลงตอนนี้รวยตอนนี้หรือเปล่า โอ้โห โอ้ยอย่านะเพื่อนเรียบร้อยผมลงตอนนี้รวยตอนนี้นะผมลิงก์อยู่ใต้คอมเมนต์เลยนะวันนี้ไปเท่านี้แหละครับผมสวัสดีครับ
ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ต่อยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ